ค่ะแต่เราจะไปคุยกับคุณณัฐธีในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนแล้วแต่แบบนะคุณวิกิตบอกว่าให้ทยอยซื้อในกลุ่มแบงก์ แต่ในส่วนของคุณนิพนธ์ก็รอซื้อนะคะท่าน ถ้าท่านบริหารพอร์ตของท่านน่ะในเรื่องราวของการลงทุนนะฮะท่านก็ดูหุ้นที่ท่านจะลงทุน ว่าถ้าท่านติดแล้วท่านสามารถที่จะยอมรับได้ไหมถือได้ไหมตรงจุดนั้นท่านก็ลงทุนไปเลยโอ้ย BECL มาจริงด้วยสงสัยค่าทางด่วนขึ้นแน่ๆเลย5 บาท BECL วิ่งตุบตับเลยนะคะคุณผู้ฟังค่ะก็เลยประเด็นข่าวที่เขาบอกว่าจะมีการปรับขึ้นค่าทางด่วนนั่นเองโอ้โห หุ้นก็ตกค่าทางด่วนก็ขึ้นโอ้ย <laughs> นั่นแหละสำหรับนักลงทุนนะฮะก็ว่ากันไปไปซื้อหุ้นทางด่วนกันดีไหมเนี่ย <laughs> ค่ะเดี๋ยวเราไปคุยคุณณัฐธีจุฑาวรางกุลกันนะคะสวัสดีค่ะคุณณัฐธีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะทองคำคึกคักมาแล้วหลังตลาดหุ้นตกนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ทองคำก็ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นนะคะแล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้ก็สามารถประคองตัวเหนือระดับ 1,400 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นราคาทองคำในประเทศบ้านเราก็อยู่ที่ประมาณ 20,350 บาทนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยราคาทองคำในประเทศก็ได้
ค่ะ
ผลบวกมาจากทางด้านค่าเงินบาทด้วยจะเห็นได้ว่าค่าเงินบาทก็หลังจากการประชุมกนง.มานะคะค่าเงินบาทก็อ่อนค่ามาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
และระดับปัจจุบันก็อยู่ที่ระดับประมาณ30 บาท 40 สตางค์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ราคาทองคำในประเทศ
อืม ค่ะ
อยู่ในระดับค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ยืนได้เหนือระดับ 20,000 บาทเพราะฉะนั้นอย่างสัปดาห์นี้เองก็ตามนะคะตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็ถือว่าจะมีตัวเลขที่สำคัญแล้วก็น่าจะสร้างความผันผวนให้กับตลาดทองคำได้ในสัปดาห์นี้นะคะแล้วก็ถือได้ว่าอย่าง
ค่ะ
ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้นะที่ออกมาแย่กว่าที่คาดทางภาคการผลิตของทางสหรัฐนะคะตัวเลขดัชนี
ค่ะ
ISM ภาคการผลิตซึ่งตรงนั้นก็ถือว่าหดตัวเป็นครั้งแรกในรอบ6เดือนแล้วก็ทำให้ราคาทองคำนะคะส่งผลบวกขึ้นมาได้หลังจากที่ค่าเงิน US ดอลลาร์ก็มีการอ่อนค่าไปนะคะแล้วก็ประกอบกับจริงๆแล้วเนี่ยทางตลาด
ค่ะ
physical ของทองคำนะคะทางอินเดียก็มีการปรับขึ้นภาษีนำเข้าทองคำไปแล้วนะคะก็ต้องดูว่า จากการที่อินเดีย เพิ่มภาษีการนำเข้าก็ทำให้ demand ความต้องการทองคำในตลาด physical จากทางอินเดียอาจจะลดลงไปได้นะแต่ว่ากองทุนนะคะอย่างกองทุน SPDR เองก็เริ่มมีการชะลอหยุดขายทองคำนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องแต่ว่า สำหรับนักลงทุนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ที่อยากจะให้ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจโดยเฉพาะ ในวันศุกร์นี้นะคะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนพฤษภาคมแล้วก็มีอัตราการว่างงานนะคะก็ต้องติดตามดูว่าตัวเลขสหรัฐจะเป็นอย่างไรนะคะรวมถึงวันพรุ่งนี้ก็จะมีตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศด้วยนะคะก็ต้องติดตามว่าถ้าเกิดว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกายังออกมาไม่ดีนะคะตรงนั้นก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำปรับตัวบวกขึ้นได้ต่อได้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดราคาทองคำสามารถประคองตัวเหนือระดับ
ค่ะ ค่ะ
1,400 เหรียญได้นะคะก็ยังถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็ถือว่าเป็นขาขึ้นในระยะสั้นนะคะแต่ว่าในระยะภาพระยะกลางนะยังต้องบอกว่าราคาทองคำยังถือว่าอยู่ในเทรนทิศทางขาลงนะคะแต่ระยะสั้นก็ต้องบอกว่า ราคาทองคำนะคะก็ยังมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นอย่างกรอบราคาทองคำในวันนี้นะคะ ก็ยังมีกรอบการเคลื่อนไหวที่ระดับ 1,388 เหรียญจนถึง 1,425 เหรียญเป็นแนวต้านด้านบนนะคะ ต้องดูว่าระดับแนวต้านตรงนี้ถือว่าราคาทองคำก็พยายามที่จะขึ้นมาทดสอบ 1,420 แล้วก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้หลายรอบนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสามารถเบรกผ่าน 1,425 ขึ้นไปได้นะคะ ก็มีโอกาส ไปที่ทดสอบแนวต้านของสัปดาห์แนวต้านถัดไปที่ระดับ 1,440 เหรียญนะคะ ถ้าเรามาดูเป็นราคาทองคำในประเทศนะค่าเงินบาทณปัจจุบันนะคะ แนวรับของวันจะอยู่ที่ระดับ 21,150 บาท แล้วก็ 20,050 บาทนะคะ ส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ระดับ 24,000 บาท แล้วก็ 20,500 บาท ก็อยากจะให้นักลงทุนอาจจะ trading ในกรอบตรงนี้นะคะ ส่วนกรอบของสัปดาห์อยู่ที่ระดับ 1,360 เหรียญจนถึง 1,440 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ ก็จะตกประมาณ
ค่ะ
19,850 บาทนะคะ จนถึงระดับ 26,650 บาท ก็ยังแนะนำนักลงทุนนะคะ ถ้าเกิดว่า ราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับ 1,400 เหรียญแล้วไม่หลุดนะคะ อาจจะเข้ามาสะสมบริเวณนั้น แล้วก็ทำกำไรบริเวณแนวต้าน 1,425 รอบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดสามารถผ่านไปได้ก็ดูที่ 1,440 เหรียญค่ะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็ลงทุนทางด้าน position long ใช่ไหมฮะสำหรับท่านที่ลงทุนด้าน future
สำหรับ Gold Futures นะคะ ก็ในช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากทางด้านค่าเงินบาทที่มีแนวโน้มอ่อนค่าด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็อาจจะเน้น long position เวลาราคาทองคำมีการย่อตัวบริเวณแนวรับนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ 1,400 เหรียญหรือว่าที่ระดับ 1,388 เหรียญก็เป็นจุดที่อาจจะเข้ามาเปิด long position นะคะ ถ้าราคาทองคำไม่หลุด
ค่ะ
แล้วก็ปิด position เวลาราคาทองคำ rebound ขึ้นไปถึงแนวต้านค่ะ
ก็เล่นในกรอบสั้นๆได้ในช่วงนี้สำหรับทองคำนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะได้ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ